ใจเออมึงมึงไม่ได้ปิดบังแต่ทุกคน เอฟ ซี นะ ในทีมงานที่มาอยู่ด้วยกันมึงก็ปิดหน้าด้วย ชาติไหนกูจะได้เห็นหน้ามึงวะเนี่ย อืมก็คิดในใจตอนนั้นนะ อยู่ในเจ็ดประจำบานอยู่ในพระในเจ้าอยู่ อยู่ทนงทนายอยู่ มันก็ไม่เคยให้ใครเห็นหน้า อันนั้นสมมติว่ามันมีเรื่องนะแล้วก็มาบอกในกลุ่มตัวเองว่าเออ เชื่อดิฉันนะคะดิฉันไม่ใช่ติดคุกค่ะดิฉันไม่มีการติดคุกนะนี่ไหมเฮ้เฮ้ คือสมมติว่าสมมติว่าผมเป็น เอฟ ซี มันนะ โถกูคงเป็นควายแน่ๆเลย ที่มึงมาปิดหน้าอยู่เนี่ยกูจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นใครมึงให้หมาตัวไหนมาใส่หน้าแล้วก็ว่าฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ อัดเสียงก็ได้เนี่ย สมมติอัดเสียงไว้นะผมก็ แต่หน้ากูไม่รู้ว่าใครใส่หน้า ใครใส่หน้ากาก อ้าวพี่หนึ่งฤทัยมาเหรอสวัสดีครับพี่หนึ่งฤทัยนี่นี่นี่นะครับ น่ารักทุกท่านนะครับสถานการณ์สร้างวีรบุรุษวีรสตรี นะครับ เราต้องสนับสนุนนะทุกท่านนะครับที่สามารถทำให้คนที่จะมาทำลายลุงพลต้องชะงักซึ่งอย่าอย่าลืมนะครับว่า อะไรที่เกิดขึ้นนี้ไม่เกี่ยวกับลุงพลนะ มึงเจอ ท่านเหล่านี้ทำมึงอย่าไป โยงไปลุงพลมันไม่เกี่ยว ถ้าเป็นพวกเราเนี่ยยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลพร้อมที่จะประจันหน้ากับคุณทุกรูปแบบเขามีอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับลุงพล นะฮะ เนี่ย <laughs> งงมากเลยนะ แล้วครั้งนี้สถานการณ์เนี้ยคนอยู่ใต้หน้ากาก ได้ข่าวว่ามีการ คืนถึงไหนถึงกันแล้วตอนนี้ เพื่อพิสูจน์ว่ามันถูกลูกควบคุมตัวจริง เราต้องเชื่อถูกควบคุมตัวจริง หรือกำลังติดตามอยู่ไม่ถูกควบคุมก็แล้วแต่สมมุตินะครับ แต่ตอนนี้มันต้องอยู่ยาก สังคมไทยต้อง ต้องหาทางเปิดตำรวจต้องรู้แล้วว่า ข้อมูลเหล่านี้ ถือว่ามันเป็นภัยต่อสังคมไหม ที่มีใครคนใดคนหนึ่งปิดหน้าลักษณะแบบนี้แล้วมาด่ามาท้าทายมาอะไรใครคนนั้นไปทั่ว มันคงง่ายมั้งต่อไปเนี่ย เปิดเปิดช่องมาใส่หน้ากาก แล้วก็ด่าใครได้ก็ได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับ นะครับ สงสัยมันคงเบี้ยวเลยใส่หน้า สงสัยหน้ามันอ๋อหน้าคงเบี้ยวใช่ไหม สวัสดีครับนะพี่หนึ่งเรือไทยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับนะฮะ เรากำลังพูดเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าทางของใครของมัน คนกลุ่มนั้นที่ไปรวมกันเขาก็ไปในทางเขาอย่างเดียวส่วนทางนั้นจะ ไปทะเลาะเบาะแว้งกันไปโกงกันไปอะไรกันอีกก็ไม่รู้แหละ ทางใครทางมัน ทางที่ดีมีให้เดินแล้วก็ไม่เดิน คุณพากันไปนั่นไปนี่เพื่อจะทำลายคนอื่นเนี่ย ผมคิดว่าคุณแค่คอนเทนต์ เพราะทางไปของพวกคุณมันไม่ใช่ทางเจริญ ถ้าทางมันเจริญนะพวกคุณคงไม่มาข้องแวะกับลุงพลจนทุกวันนี้เพราะคุณไปไม่ได้ไปไม่เป็น คุณไปแปลง เอฟ ซี ของคุณให้คนให้อยู่ในความเจริญยาก ถ้ามึงไม่ด่าลุงพลเขาก็ไม่มาดู ถ้าไม่ด่าลุงพลเขาก็ไม่มาดู คุณมีศักยภาพสมมติว่าคุณมีศักยภาพขนาดนั้น คุณมี สินค้าที่สนับสนุนคุณ ไปเปิดแคมเปญนั่นแคมเปญนี่ คุณก็หาสมาชิกของคุณที่คิดว่ามันมีเป็นแสนแสนเนี่ยคุณก็นำสินค้าไหนมาโปรโมท ก็ต้องให้เขาอยู่ได้ขายได้ทำไมมันจะอยู่ไม่ได้ล่ะ สินค้าเยอะแยะ ถ้าคุณทำอาณาจักรตัวเองได้เนี่ยคุณไม่ต้องมาห่วงลุงพลคุณอยู่ในเมืองของคุณคุณทำให้ยูทูบเบอร์ของคุณทั้งหมดมารวมกันแล้วก็ซื้อสินค้าของ แบรนด์ของคุณไปก็จบ มันเป็นสายใครสายมันอยู่แล้วถ้าคุณจะทำไม่ต้องมาข้องแวะสินค้าคนละตัว เอาให้มันสุดเอาให้มันมีคอมมิชชั่นเนี่ยได้เดือนละล้านก็ทำไป หาสมาชิกไปแล้วแต่คุณอย่ามาข้องแวะกับลุงพลแต่ คุณไปไม่เป็นคุณไปไม่ได้ ทำไมนะก็ เอฟ ซี คุณมีแต่ เอฟ ซี ลุงพลโง่ คุณเลยทิ้งลุงพลไม่ได้ มีทางอย่างเดียวที่จะให้คุณประสบความสำเร็จคือคุณต้องทำให้ เอฟ ซี ของที่ติดตามคุณเนี่ยเป็นคนเกลียดลุงพลไปซะคุณจึงจะอยู่ได้ ก็ง่ายๆครับตอนที่ยังไม่เกิดเรื่องเนี่ย มันมีคนเก่งว่ะ มากล่าวหาด่าลุงพล ให้กับ เอฟ ซี ลุงพลดูคิดว่ามันโง่หรือมันไม่มันฉลาดเนี่ย มันคงคิดว่ามันแคมอ่ะมันเครม แคมอุ้ยตายแล้ว มึงคงคิดว่ามึงเคลม เอฟ ซี ลุงพลได้หมดละมึงก็เลยทดสอบด่าลุงพลป้าแตนให้กับ เอฟ ซี ลุงพลฟังเลย นะฮะ แล้วผลเป็นไงล่ะ มึงประเมินต่ำมึง ดูถูกคนอื่นเกินไปมึงประเมินคนอื่นต่ำเกินไป สวัสดีครับคุณแสงจันทร์ครับคุณลำยวนนะครับ ยิ่งด่ายิ่งตกเดี๋ยวก็เหมือนแพ้ภัยไปเองไม่เมื่อยอ่านะครับ คุณมาดามครับสวัสดีครับคุณมาดาม ตุ๊ด มาดามตุ๊กโฮมอ่า เฮาเหรอฮะ นะครับ ฮอสนะครับ คงคิด คงจะคิดว่าไม่มีใครจับได้ไม่มีใคร อ่า อีกคุณหนูเต้ <laughs> นะนะครับนั่นแหละครับ นะครับเป็นปัญหาของเขาเองนะครับ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงแล้วอาจารย์ใช่ครับปรับไม่ได้ไปไม่ถึงครับไปไม่ได้นะ ทางของเขามันไปไม่ได้นะครับ ทางที่เขาไปอยู่รวมกันมันไปไม่ได้ครับ คุณจะเดินหน้าเพื่อรับซองแล้วก็คิดว่าจะมีคนมาช่วยคุณได้ซองคุณต้องหาทนาย แต่คุณต้องเสียเงิน ทนายเจ็ดบาทไม่มีแล้วนะ เขาก็เรียกคุณเต็มคาราเบลอ่ะเพราะว่าเขา ก็ต้องการเงินอ่ะ ไม่มีการปราณีปราศัยในวิชาชีพ ดังนั้นทางคุณไปไหนล่ะครับ ก็ถูกดำเนินคดี มาตราสามสองหก สามสองแปด แล้วก็พรบคอมพิวเตอร์มันรอพวกคุณอยู่ มันรอทุกคนอยู่ ใครเข้าข้อกฎหมายเขาก็ถูกดำเนินคดี ไอ้บางคนมีความสุข เผลอคิดว่าด่าลุงพลได้เงินแล้วเว้ย กูจะด่าไปเรื่อยๆไปไงเขาก็สะสมไปเรื่อยๆจัดให้ซองขาวแป๊บเดียวมึงก็เจ๊งแล้ว เพราะมึงคิดว่ามันมีคนเดียวที่ด่าแล้วพวกมึงรวยคือมึงมาด่าลุงพลป้าแตนแล้วรวยมาสองสามปีมึงรวย ตอนนี้เป็นไง หลายตัวก็เรียกว่าเงียบหายไปเลย เพราะด่าเขาไว้เยอะ จริงๆลุงพลป้าแตนพยายามเตือนแล้ว หลายคนก็รอดไม่ได้ซองเพราะว่าเออเงียบๆไป เขาก็ไม่เอาย้อนหลังมาก ดังนั้นทางคุณไปก็จะไปอย่างนี้ ดังนั้นฝากฝากกำลังใจนะครับคนที่กำลังจะมาปะทะกับ คนกลุ่มนี้ เขาก็ต้องเสี่ยง เขาก็ต้องถูกโจมตี นะครับ ถ้าเขาโจมตีไม่เท่าไหร่ครับเพราะพวกเราเชื่อมั่นในคนของเรา แต่มันขู่ มันขู่นั่นขู่นี่ไม่ต้องกลัวครับ ต้องให้กำลังใจกันนะครับ ต้องให้กำลังใจนะ นะครับขนาดผม อย่างนี้ทุกท่านยังไม่ให้กำลังใจมากนะครับและพวกเราก็ผมก็อยากบอกว่า จงให้กำลังใจนะครับ ยูทูบเบอร์ นะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ก็คือ กำลังจะเจอคนเหล่านั้นกำลังข่มขู่อยู่เนี่ยก็คือ โดยเฉพาะพี่หนึ่งในไทยเขาเห็นเป็นผู้หญิงไง เขาเห็นผู้หญิงไงเขาเห็นว่าเป็นผู้หญิงคงขู่คงกลัว คุณรู้น้อยเกินไปว่า มันมีสองคนตอนนี้ครับทำให้พวกนั้นประเมินประเมินค่าสองคนนี้ต่ำ ผมเชื่อว่าสองคนกลุ่มนั้นรู้จักคุณนทีดีแล้ว แต่เขายังไม่รู้คนนิรนามกับพี่หนึ่งฤทัยเขาไม่รู้ เขาประเมินต่ำ เขาประเมินต่ำ นะครับ ดังนั้นเขาคงคิดว่าเป็นผู้หญิง เขาก็เลยมาลุมกัน มาลุมกัน มาข่มขู่ ดังนั้นทุกข่มขู่อะไรก็แล้วแต่นะก็คนหนึ่งในไทยก็ เก็บเก็บไว้ มันเข้าข้อกฎหมายหรือเปล่า นะครับ ก็เอาไว้นะครับไม่ต้องห่วงครับทนายฝั่งเราที่อยู่เป็น เอฟ ซี พตนะครับ เพราะท่านก็เป็น เอฟ ซี ในฐานะ เอฟ ซี แต่ท่านมีความรู้ทางกฎหมาย เราก็ปรึกษาท่านได้นะครับมันแค่ขู่แต่คุณหนึ่งคุณนาทีคุณแนะนำเอาจริง <laughs> ใช่ นะตอนนี้ต้องถึงพริกถึงขิงอย่างนี้เขาเรียกว่าหนามยอกเอาหนามบ่งแล้วก็ เรียกว่า ตาต่อตาฟันต่อฟัน เราต้องใช้ถึงขั้นนี้ต้องทำอย่างนี้แล้วนะ เพราะว่าคนเราคิดพูดกระทำเนี่ยจะให้พวกเรา เข้าข้อกฎหมายฝ่ายเดียวไม่ได้พวกคุณก็ต้องเข้าข้อกฎหมายด้วยดังนั้นผมรู้สึกว่า เห็นแนวทางของสามท่านเนี่ยเป็นต้นนี่นะฮะคือลุกขึ้นมาแทนเป็น ทำหน้าที่แทนพวกเราแล้วกัน นะครับทำหน้าที่แทนพวกเราในสถานการณ์หนึ่งสถานการณ์ใด สถานการณ์ย่อมสร้างวีรบุรุษวีรสตรี ในสังคมนี้มันมีสองด้าน เราเจอด้านเดียวเสมอเราเจอทุกฝั่งนู้นขุบข่มขู่คุกคาม มาทำลายลุงพลคุกคามลุงพลอย่างเงี้ย เราก็อยู่เฉยๆเราก็ไม่ได้รู้ว่าไอ้คนที่จะมาร้องเรียนใครมากล่าวหาใครมาโทษใครมาโจทย์ใครเนี่ย มันเป็นคนดีหรือไม่ มันไม่มีชนักติดหลังเลยเหรอ มันเป็นคนประเสริฐมาตั้งแต่เริ่มต้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ครับ ทุกคนในสังคมนี้ ไม่มีดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเลวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่กึ่งกึ่งกลางๆใครใครมากใครน้อยเท่านั้น นะครับ ดังนั้น ถ้าเป็นอย่างนี้ให้วัดในปัจจุบันนะ อดีต ทุกคนอาจจะมีข้อผิดพลาดมาเยอะแยะ แต่การสำนึกผิด มีจิตดีในในปัจจุบันได้เนี่ยเรานับถือคนนั้น เราไม่ได้ไปนับถืออดีต และเราไม่ได้ไปเกลียดชังอดีต แต่อดีตมันคือ สิ่งที่หล่อหลอมคนให้เป็นคนปัจจุบันอย่างไร เขาเรียกว่า อดีตคือประสบการณ์ประสบการณ์ดีก็ปรับให้ดีต่อไปประสบการณ์เลวร้าย ก็จะไม่กลับไปทำสิ่งเลวร้ายอีกอย่างนี้คือคนที่น่านับถือ ถูกต้องไหมฮะ นะครับ ส่วนอนาคตปัจจุบันดีอนาคตก็ต้องดีแต่ก็ไม่แน่อะไรก็ไม่แน่นอนแต่เราดูในอนาปัจจุบัน มากกว่า อะไรก็ไม่เที่ยงถูกต้องครับ แต่ก่อนเคยเลวมาดีปัจจุบันเอ๊ะอนาคตจะเลวได้ไหมก็น่าจะได้ แต่ก่อนเคยชั่วมาดีปัจจุบัน จะชั่วอีกไหม ก็น่าจะได้แต่ก่อนเคยชั่วมาดีอนาคตจะดีต่อได้ไหมก็น่าจะได้ นะครับ แต่ที่แน่ๆเราจะพิสูจน์ว่าเป็นกำลังใจลุงพลป้าแตนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับ ใครที่มาทำลายมาฟ้องลุงพลมาโจมตีลุงพลเนี่ย ตัวคุณบริสุทธิ์ไหมตัวคุณดีพอไหม มันก็จะได้พิสูจน์กันอยู่นี่ไง คนเลวมาโจทย์มาด่าคนอื่นเนี่ยได้ไหม ความน่าเชื่อถือมันก็น้อยลงไง ดังนั้นคนจะด่าจะว่าคนอื่นขอให้เป็นคนที่ อ พอที่จะเห็นว่าปัจจุบันเขาเป็นคนดีก็ได้ไหม คนดีโจทย์ใครได้ไหมได้ครับ ก็ ดูอย่างคนนิรนาม คุณนที เวลาคุณนิรนามจะไปฟ้องใครคุณนทีจะไปฟ้องใครเนี่ย เขาปกป้องตัวเองเขาไม่ได้ไปตามว่าตามร้องตามอะไรคุณในการส่วนตัวแต่เขาปกป้องตัวเอง ถูกต้องไหมฮะ คนนิรนามไปร้องใครเนี่ย อันนั้นทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะเราเห็นว่าคนคนนี้ไปร้องคนอื่น ไปตรวจสอบคนอื่น แต่ถ้าคุณไม่บริสุทธิ์ คุณทำอะไรที่ถูกมองว่าจริงหรือไม่จริง อันนั้นไม่ต้องไปโกรธเขาเพราะเขากำลังจะ จับคุณใส่ตะกร้าแล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วเป็นไง อ้าวถ้าคุณไม่ผิดคุณก็เป็นคนดีเลยคุณต้องขอบคุณคนนิรนาม ขอบคุณ คุณนาทีขอบคุณคนคุณหนึ่งฤทัยหรือพี่หนึ่งฤทัย แต่ถ้าคุณผิดจริงคุณก็ต้องยอมรับ คุณอย่าปกปิดตัวเองคุณต้องรู้ว่าคุณทำผิดหรือไม่ผิด คุณต้องรู้ว่าเจตนาคุณเนี่ยเป็นไปตามคนนิรนามว่าหรือไม่ มันต้องพิสูจน์กันสิ อย่ามาแก้เกี้ยว ส่วนคุณจะปกป้องใครอ่ะมันเป็นเรื่องของคุณ ยิ่งปกป้องยิ่งเห็นว่าเป็นคนกลุ่มเดียวกัน ยิ่งปกป้องยิ่งเห็นว่าคุณก็อยู่กลุ่มอย่างนั้นเช่นผมพวกเราปกป้องลุงพลเพราะว่าเราอยู่กลุ่มอย่างนี้ คุณจะคิดว่าลุงพลเลวลุงพลชั่วพวกเราเลวลุงพลชั่วก็ช่างหัวคุณ แต่ให้ดูผลงานที่เกิดได้ว่าคุณเจริญหรือไม่เจริญลุงพลเจริญหรือไม่เจริญ มันต้องมีแง่คิดได้สิสมอง คุณทำลายลุงพลจนคุณได้ซองขาวคุณคิดว่าคุณกำลังเจริญเหรอ โง่บัดซบเอ้ย คุณจะไปบอกพ่อแม่คุณได้ไง แม่ครับเนี่ยผมทำดีมาตลอดเลยเนี่ยผมได้ซองขาวแม่ดีใจกับผมไหม ผมได้ซองขาวเนี่ย ผมถูกดำเนินคดีเนี่ยแม่ผมทำเพื่อแม่นะ มันมีด้วยเหรอ ได้ซองขาวคือ คุณต้องพิสูจน์ว่าคุณทำผิด ถ้าคุณไม่เข้าข้อกฎหมายเขาจะ ร้องคุณหาพระแสงให้เสียเงินเสียทองเสียเวลาทำไม ถูกต้องไหม ดังนั้นทางคุณนำคุณไปทางเจริญหรือเปล่า หรือนำคุณไปสู่การเสื่อม สมองคิด คุณไปละลานไป คุกคามคนอื่นนี่แสดงว่า กลุ่มคนเป็นคนดีเหรอ ไปละลานไปคุกคามคนอื่นไป ละเมิด สิทธิส่วนบุคคลอย่างนั้นเนี่ยคุณคือคนดีเหรอกลุ่มกลุ่มคนคือกลุ่มคนดีเหรอก็ใช้สมอง นั้นทางเดินของคุณเนี่ย จะเดินไปให้สุดหรือเปล่าล่ะ จะเดินไม่ให้สุดไหม ถามใจตัวเอง ได้ข่าวว่าบางคนถูกจองกฐินข้ามปีเลย ก็ขอให้มีความสุข เพราะทางคุณเดินเป็นทางนั้น คุณหยุดไม่ได้คุณต้องปกป้องกันเองคุณต้องป้องกันตัวเองดังนั้นคุณจะอยู่ยังไงล่ะคุณก็ต้องทำลายคนอื่น ทางใครทางมัน ธรรมชาติขีดให้เดินละ เมื่อมันมีสองกลุ่ม มันจะดีถ้าดีทั้งคู่ก็ดีสิ แต่มันต้องมีฝ่ายหนึ่งดีฝ่ายหนึ่งไม่ดีแน่นอน ถ้าคุณคิดว่าฝั่งฝั่งคุณดี ดีจนต้องได้รับซองขาวดีจนต้องได้ขึ้นศาล ดีจนได้ติดคุกติดตารางคุณก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง อืม เมื่อคุณยังพยายามจะเดินหน้าเพื่อทำลายฝั่งลุงพลอยู่ นั่นคือทางของคุณ จำไว้นะ ฝั่ง เราฝั่งลุงพลเนี่ย ไม่ได้ปล่อยให้คุณเดินง่ายๆเดินสะดวกจะโจมตีได้สะดวกอีกแล้ว นะฮะ คุณอย่าคิดว่าพระเอกคือไม่ทำอะไรเลยอ่ะ พ่อพระเอกแม่นางเอกจะใจดี เห็นไหมพวกเราด่ามันจนรวยมาสองสามปีแล้ว โอ้ยขอบคุณพ่อพระเอกนางเอก กูจะด่ามันต่ออย่าเพิ่งฟ้องผมนะผมจะด่าลุงพลป้าแตนอีกสักปีได้ไหม กำลังต่อเติมบ้านอยู่ ขอขอให้ด่าสักปีได้ไหมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งร้องนะ อย่าเพิ่งฟ้องผมนะ เนี่ย ผมสร้างบ้านยังไม่เสร็จเนี่ยผมต้องด่าเพื่อได้เงินเป็นแสนก่อน อย่างนี้ก็ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ถ้าถ้าคุณได้รถมาจากด่าลุงพลนะถ้าคุณได้บ้านมาจากด่าลุงพลนะโอ้ มึงได้มาจากคอนเทนต์บาป ได้ทรัพย์สมบัติมาจากคอนเทนต์บาปเหรอ ผมไม่รู้นะมันยังมีการวิจัย ยังไม่มีการผลการวิจัยว่าทำคอนเทนต์บาปได้รถขับได้บ้านอยู่เนี่ย เวลาอยู่ไปมันจะเดือดเนื้อร้อนใจไหม ได้คอนเทนต์บาปเสียค่าเทอมลูกได้คอนเทนต์บาปในการ รักษาพ่อแม่ ได้คอนเทนต์บาปในการซื้อข้าวกินเลี้ยงพ่อแม่ ไม่มีการวิจัยว่าต่อไปจะเป็นยังไงบ้าง เราไม่รู้ แต่ปัจจุบันคุณอยู่ในสถานะไหนอะ มีความสุขมาก มีความสุขมาก ไปไหนมีแต่คนรัก มีแต่เจ้าหน้าที่รัก มีแต่คนต้อนรับ มีแต่คน โห่ร้องสู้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  มีแต่ตำรวจมาหาเอ้ยไม่ไม่ดีนะตำรวจมาหาไม่ดี มีแต่จดหมาย ซองมาหาก็ไม่ดี นะครับ ทางเดินมีอยู่แล้วสมองที่เหลือเป็นสมองของคุณเอง และจิตสำนึกที่ดี จิตสำนึกที่ดีนะไม่ต้องแปลว่าจิตสำนึกที่ดีคืออะไร นะครับมิฉะนั้นคุณก็ต้องไปให้สุด อะไรจะหยุดคุณล่ะทีเนี้ย หลายคนกำลังจะถูก การดำเนินคดี ในปีนี้ มันจะหยุดคุณได้ไหมผมไม่รู้ ได้ข่าวว่ายังห้าวอยู่อาจจะได้กินข้าวผ่านธูป <laughs> อย่างที่เขาว่า คนห้าวจะกินข้าวผ่านธูป นะครับ ขอบคุณมากนะครับเออ ไม่ไม่ ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะอ่าโอเคนะครับไม่เป็นไรครับไม่ถึงพันไลค์ก็ไม่เป็นไรนะครับเขาอาจจะนอนไปแล้วเนาะนะครับได้แปดร้อยไลค์ก็ดีแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับสี่ร้อยท่านนะครับ นี่นะฮะ เส้นทาง เราจะต้องเจอคนเหล่านี้ไปอีกนะครับเพราะว่าเขาไปในเส้นทางของเขาเขาไปหยุด เขายังไม่มีอะไรหยุดเขาได้ในที่สุดเขาต้องไปให้สุดจะหยุดอยู่ที่ไหนล่ะหยุดอยู่ที่คุก หยุดที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวหยุดที่ต้องดำเนินคดีไปให้สุดนะ ไปให้สุดอย่าหยุด นะเดินไปแล้วก็ไปให้สุด นะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับก็ให้กำลังใจนะฮะ ทุกท่านที่ให้กำลังใจต้องขอบคุณมากๆครับผมก็ขอให้กำลังใจทุกท่านเช่นกันนะครับขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ฝากเป็นกำลังใจแอดมิน ทุกท่านนะครับที่มีช่องเนาะไม่ว่าจะเป็นแอดภัทรมนนะครับแอด ที่มีช่องนะครับแอดพัทรมนแอดปุ้ยนะครับผมแอดแสง นะครับแอดพญาไกรนะครับนะครับแอดโอ๊ตนะครับผมนะครับ แล้วก็ มีแอด แอดที่ไม่ได้มาผมก็เริ่มจำชื่อไม่ได้นะครับ แอดที่ไม่ได้มาที่มีช่องนะครับผมก็ จำชื่อไม่ค่อยได้นะครับนะครับแต่ว่าถ้าเห็นมาก็เป็นกำลังใจทุกท่านด้วยครับเพราะแอดต่างๆก็อยู่ในทุกในทุกช่องของยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลนะครับไปเจอแอดเหล่านี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ช่องเจ้าปู่อยู่ที่ช่องคุณธนันอยู่ที่ช่อง ช่องคุณนทีอยู่ที่ช่องคนนิรนามอยู่ที่ช่องพี่หนึ่งฤทัยพี่เอเชีย นะครับ นะครับ ก็นะฮะถือว่าเราอยู่ใน กลุ่มเดียวกันนะฮะ มันคือพี่น้องเราเนี่ยนะครับประดุจญาติประดุจพี่น้องยังไงอย่างนั้น นะครับไม่ว่าจะอยู่ภาคอีสานด้วยกันภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพ กรุงเทพก็อยู่ภาคกลางนะแต่นะครับหรือภาคตะวันออกและ ชาวใต้ของเรานะครับทุกคนยืนหยัด เข้าใจคำว่าความยุติธรรม รับรู้ได้ในความยุติธรรมอะไรไม่น่าจะใช่ยุติธรรมอะไรไม่มีคุณธรรมเราสัมผัสได้ เราจึงมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ดังนั้นสุดท้ายก็นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับข้าพเจ้าขอขออาราธนานะครับคุณพระศรีรัตนตรัย ตลอดสิ่งที่ท่านเคารพนับถือนะฮะตลอดจนบารมีองค์ปู่ปริจิตรเราไม่รู้ว่าท่านคือใคร แต่เมื่อเรามี สิ่งรูปปั้น ไปในตามที่เราต้อง อ่าเชื่อเชื่อและศรัทธาก็คือในมุมมองของทางศาสนาด้วยนะครับที่มีสิ่งนี้เป็นองค์ประกอบในศาสนาพุทธเสมอนะครับก็คือ พญานาคนะครับ ดังนั้นขอบารมีท่านเหล่านั้นนะครับที่เรามองไม่เห็นเนาะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรอบตัวท่าน จงดลบันดาลให้ท่าน พบแต่ความสุขความเจริญจงมาอวยพรให้พร หรือ มา เขาเรียกว่านะครับมาทำให้สิ่งที่ท่านปรารถนาสมหวัง ตามฤทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นนะครับขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญสิ่งใดที่ท่านคิดอันประกอบด้วยธรรมะขอให้ทำนั้นสิ่งที่ท่านหวังนั้นจงสำเร็จโดยพลันนะครับแล้วก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ